ต่อไปคุณจิรวัฒน์ อรัณยกานนท์นะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาครับผมจิรวัฒน์ อรัณยกานนท์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตกรุงเทพมหานครตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขมแขวงหนองค้างพลูในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมได้ อยู่ในส่วนของกรรมาธิการที่เป็นเสียงข้างน้อยและได้ใช้สิทธิ์ในการสงวนความเห็น ในมาตรา 256 ครับ มันมีทั้งหมด 9 วงเล็บ ผมได้สงวนความเห็น นะครับในทั้งหมด 5 ประเด็นคือในประเด็นที่มาตรา 256 วงเล็บที่ 1 วงเล็บที่ 3 วงเล็บที่ 8 และวงเล็บที่ 9 กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาครับ แน่นอนที่สุดว่า ในการแก้ไข นะครับหลักเกณฑ์วิธีการเนี่ยในหมวดที่ 15 เนี่ย เมื่อมีการผ่านในวาระที่ 2 วาระที่ 3 นั่นก็หมายความว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวาระครั้งถัดไปเนี่ยจะต้องใช้ หลักเกณฑ์ที่เราพิจารณากันอยู่ในวันนี้ และสำคัญที่สุดว่ารัฐธรรมนูญนี้เอง ก็เป็นปัญหาในตัวมันเองไม่งั้นเราก็ไม่มาถึงวันนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นอกจากข้อเรียกร้องของประชาชนแล้ว ก็ยังเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเองด้วย รวมถึงได้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองหลายพรรค ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยระบุไว้ในนโยบายของรัฐบาลแหละครับว่าต้องแก้ใน256หมวดที่15นี่แหละครับ ดังนั้นที่ผมสงวนความเห็นนั่นก็หมายความว่าผมมีเจตนาที่อยากจะให้รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้แก้ไขง่าย บนหลักการพื้นฐานในบริบท การเมืองที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบัน นั่นก็คือว่า ผมสงวนความเห็น ที่อาจจะไม่ได้ใช้หลักการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่ควรจะเป็นแต่ว่าผมใช้หลัก พิจารณา ตามบริบทการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ดังนั้นในมาตรา 256 วงเล็บที่ 1 ที่เกี่ยวกับญัตติในการยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ย ที่ร่างกรรมาธิการเนี่ยเป็นแบบเดียวกับ รัฐธรรมนูญ 2560 นั่นก็คือใช้เสียงในการเสนอญัตติ 1 ใน 5 ก็คือถ้าเป็นสภา ผู้แทนก็ใช้ 100 คนถ้าเป็นสมาชิก สภาบวกสมาชิกวุฒิสภาก็ใช้ 150 คน นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมีความเห็นว่าในการสงวนความเห็นของผมเนี่ยก็คือว่ายติในเวลาที่เราจะยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยควรที่จะใช้แบบง่ายคือเราไม่ควรใช้เสียง ไม่ควรที่จะใช้เสียงในปริมาณมาก นั่นก็หมายความว่าที่ผมสงวนความเห็นก็คือใช้1ใน10เหมือนร่างพรรคฝ่ายค้านนะครับคือถ้าสสจะเสนอเนี่ยใช้50คนเท่านั้นแหละ นะครับถ้าสสบวกสวก็ใช้เพียงแค่75คนเท่านั้นแหละก็สามารถที่จะเสนอยติเพื่อขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้แล้ว ในประเด็นที่2ครับ และประเด็นที่3จะพูดควบรวมกันไปก็คือในมาตรา256วงเล็บที่3กับวงเล็บที่6ก็คือภายหลังที่มีการเสนอยติ จะต้องโหวตในวาระที่1และวาระที่3คือรับหลักการและในวาระสุดท้าย ในวาระที่1เนี่ย ผมก็ยังเห็นว่ากรรมาธิการก็ไปได้ไกลครับ คือปลดล็อกจากเดิมที่ต้องใช้เสียงสมาชิกวุฒิสภา1ใน3เนี่ย เปลี่ยนมาเป็น2ใน3คือ500เสียงถือว่าไปได้ไกลครับ แต่มันก็ยังไม่ ง่าย สำหรับ การเมืองไทยในปัจจุบันที่ข้อเรียกร้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีอยู่ตลอดเวลา และท่านอย่าลืมนะครับว่าต่อให้ร่างการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน ก็ยังต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญโดยใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 ปีหรือเร็วก็คือปี 1 6 เดือน นั่นก็หมายความว่าในระหว่างการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้องพวกเราจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 และแน่นอนที่สุดว่าในสมัยประชุมหน้าที่เรายื่นญัตติ ในหลักการเดียวกันกับสมัยประชุมนี้ไม่ได้คือในสมัยหน้าจะต้องมีการยื่นแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน อาจจะเป็นเรื่องบัตรการเลือกตั้งอาจจะเป็นเรื่องบทเฉพาะกาลในบางมาตราที่ ประชาชนรวมถึง พวกเราเห็นว่าต้องแก้ไข ดังนั้นในวาระที่1ผมอยากกลับไปให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้กลับไปแก้ไขง่ายครับ คือใช้เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งพอแล้วครับ ก็คือเราใช้เพียงแค่375สมัยรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับ แต่ผมว่าสอดคล้องถูกต้องกับบริบทการเมืองในวันนี้ และในขณะเดียวกันเมื่อไปพิจารณาในวาระ3เราก็ใช้เสียง เหมือนกับ ที่พรรคฝ่ายค้านเสนอครับคือ มากกว่ากึ่งหนึ่ง ผมคิดว่านี่แหละจะทำให้ ใน การยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครั้งหน้าถ้าหากเราใช้หลักเกณฑ์แบบนี้แก้ง่ายครับ ในประเด็นต่อมา ในมาตรา 256 วงเล็บ 8 เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ กรณีที่กฎหมายกำหนดว่าถ้าแก้ในกรณีใดกรณีหนึ่ง 4 กรณีตามที่ระบุไว้ในวงเล็บ 8 ต้องจัดให้ทำประชามติ แน่นอนที่สุดครับอย่างที่หมอชลน่านบอกว่าไม่เคยมีรัฐธรรมนูญกำหนดเงื่อนไขเงื่อนปมว่าการจะแก้กรณีใดต้องทำประชามติ นี่เป็นการกำหนดไว้ ครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี 60 ครับ ไปกำหนดล็อกไว้ 4 กรณีนั่นก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 1 หมวด 2 หรือกรณีการแก้ไขหมวด 15 หรือการแก้ไขเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญ หรือในกรณีที่ 4 คือเกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระ ผมอยากจะให้เหตุผลดังประการนี้ครับว่าผมเห็นว่าเราควรที่จะกำหนดการประชามติไว้กรณีเดียวคือ กรณีที่ไปแก้หมวด 15 ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุที่ว่าประการที่ 1 ก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภาครับพวกเราควรที่จะแก้ได้ทุกมาตรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราเองตามรัฐธรรมนูญเราถือว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยครับก็หมายถึงว่าเขามอบไม้กายสิทธิ์ให้เรามาแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดทำประชามติแม้กระทั่งว่าจะแก้เรื่องหน้าที่และอำนาจของศาลองค์กรอิสระไม่ควรที่จะกลัวไกลเกินเหตุครับว่าพวกเราสมาชิกจะไปแก้ให้ท่านน้อยลงมีอำนาจน้อยลง แต่พวกเราทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย ควรที่จะแก้ได้ทุกมาตรา ในประการที่ 2 ต่อมา ที่ต้องให้เหลือไว้ในหมวด 15 กรณีเดียวที่ต้องทำประชามติเพราะเหตุว่าป้องกันในการแก้ไขหลักเกณฑ์ เพราะแน่นอนที่สุดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นโครงสร้างทางการเมือง บางรัฐบาลพรรคการเมืองก็อยากจะแก้เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตนเอง ดังนั้นมันมีปัญหาในตัวมันเองว่าถ้าแก้ยาก ถ้ารัฐธรรมนูญมีปัญหาก็แก้ไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า อย่างน้อยในหมวดที่15ก็ต้องล็อกไว้ว่าต้องทำประชามติ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ใครไปแก้ไขหลักเกณฑ์รัฐธรรมนูญแล้วมาเขียนเพื่อประโยชน์ของตัวเองได้โดยง่าย ในประการที่3มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไว้ชัดเจนใน 18-22/2555 ปัญหาก็คือว่าตอนนั้นที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยมีสสรก็มีการยื่นขอให้ตีความต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะเป็นปัญหาว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ไม่มีบทบัญญัติว่าถ้าจะเปิดให้มีสสรเนี่ยต้องทำประชามติหรือไม่ จึงมีเรื่องกรณีปัญหาตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยดังนั้นรัฐธรรมนูญ 60 แน่นอนว่าคงหมวด 15 ไว้ครับและถ้าจะแก้ต้องทำประชามติอันนี้ก็จะได้ไม่มีปัญหาเหมือนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าเราก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่อง กรณีที่2ถึงกรณีที่4นะครับที่ล็อกไว้ว่าจะต้องทำประชามติผมไม่เห็นด้วยครับคือเห็นด้วยว่ามีกรณีเดียวคือถ้าคุณจะแก้หมวด15ทำประชามติ ในประเด็นสุดท้ายในมาตรา256วงเล็บ9เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ภายหลังที่รัฐธรรมนูญผ่านวาระที่3ก็จะต้อง นำขึ้นทูลเกล้า แต่ในระหว่าง5วันก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้านั้นก็เปิดโอกาสให้สมาชิกตรวจสอบ ว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นตาม256นั้นขัดต่อมาตรา255หรือไม่หรือเป็นการแก้กรณีที่กฎหมายกำหนดว่าต้องทำประชามติแล้วไม่ได้ทำหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าในห้องกรรมาธิการได้มีสมาชิกท่านหนึ่ง เสนอให้นำข้อความคำว่า หรือกระบวนการตราขึ้นไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ มาเพิ่มเงื่อนไขในการตรวจสอบ นั่นก็หมายความว่าจากเดิมที่เรามีเงื่อนไขในการตรวจสอบ2กรณีคือว่า ขัดมาตรา255หรือไม่หรือเป็นไปตามลักษณะ256วงเล็บ8หรือไม่กับเพิ่มอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาตรวจสอบ กระบวนการตาขึ้นไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ที่ผมเรียนกับท่านสมาชิกเช่นนี้ เพราะว่าในขณะห้องกรรมาธิการนั้นมีการหยิบมาตรา148ว่าด้วยการตรวจสอบร่างพระราชบัญญัติมาขอให้ใส่ไว้ในมาตรา256วงเล็บ7ครับ ซึ่ง ในหมวด15เรามีหลักเกณฑ์การตรวจสอบไว้ เฉพาะตัวแล้วไม่จำเป็นต้องไปหยิบเรื่องของกระบวนการตรวจสอบกระบวนการตราในมาตรา148มาใช้ซึ่งมันผิด วัตถุประสงค์ครับ และมันผิดหลักเจตนารมณ์ ดังนั้นผมเห็นว่าสิ่งที่ผมต้องทักท้วง ว่าเราไม่ควรเอา ข้อความที่กรรมาธิการเสียงข้างมาก มาใส่ไว้เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้น ถ้าเราไปใส่เช่นนี้ก็หมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามาก้าวก่ายการใช้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ และจะกินแดนฝ่ายอำนาจนิติบัญญัติมากขึ้นมากขึ้นครับ ดังนั้นผมเรียนว่าผมรับได้ใน การตรวจสอบแบบรัฐธรรมนูญปี 60 คือ 256 วงเล็บ 9 แบบเดิมที่ใช้เพียงแค่2เงื่อนไขแต่ผมไม่เห็นด้วยที่จะไปเพิ่มเงื่อนไขที่3เกี่ยวกับ การตรวจสอบว่าด้วยกระบวนการตราครับ ดังนั้นผมก็ขออนุญาตสงวนความเห็นแล้วก็ใช้เวลาเกินไปนิดนึงครับท่านประธานรัฐสภาครับขอบพระคุณครับ
ครับ